อันนี้สวนอะไรสวนทิชา
ใช่ตัวเล็กนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
อนาคตก็นั่นแหละเจ้าของสวน
ทุเรียน ฮ่า
ทุเรียนน้ำแร่ทุเรียนโนนสุวรรณบุรีรัมย์ อันนี้สวนทิชาน้องทิชา
โอ้
ที่ที่เขาบอกว่าน้ำแร่คือเขาเอาน้ำบาดาลไปตรวจ
อ๋
อ๋อครับ
กรมทรัพย์
อ
เขาการันตีว่าเป็นน้ำแร่ มันเป็นสายน้ำแร่ผ่านพอดีเลยที่ตัวขุดบ่อบาดาล
อืม
รีบมานะครับใกล้หมดแล้ว อืม
น้ำหมด
ทุเรียนน้ำแร่ อืม
ครีมมี่ครีมมี่
เป็นไงฮะรสชาติได้ใช่ไหมพอได้นะ
ใช่ครับ
เราเปรียบเทียบระหว่างจันทร์ใต้แล้วก็บ้านเราเอง
ของเราเนื้อมัน
มันจะนุ่ม
อืม
อ่าเส้นใยน้อย
ครับ
กลิ่นจะไม่ค่อยฉุน
ใช่ใช่กลิ่นไปแรงมันหอมแบบ
ถ้าเป็นทางจันทร์ถ้า
ใช่
สุกงอมหน่อยครับ
ใจมาก
นี่กรอบ กรอบนอกนุ่มใน
มันดือ
อืม
กินนะ
ทุเรียนบุรีรัมย์
เออกินไป
ไม่ต้องไปหากินถึงใต้
อันนั้นน่ะเธอน่ะกินอันนั้นอันเดียวส่วนอันเนี้ยของฉัน
อ่า เอ้ย
นะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปหา